เขียงดำๆแบบนี้ทำให้กลับมาดูขาวเหมือนใหม่ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยของพี่อ้อมจะมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูเท่านั้นเองค่ะ มาดูวิธีการทำกันได้เลย อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำพรมให้เขียงเขาเปียกๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ พรมให้ทั่วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วโรยทับด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะนี่เลยตัวเบกกิ้งโซดานะคะคุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ นี่เลย คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างเลยนะคะ รับรองไม่มีแน่นอนเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราโรยจนทั่วแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้มือเกลี่ยๆนะคะ ให้ทั่วเลยคราบดำๆตัวนี้นะคะ ออกไปเลยนะคะ เขียงของเราก็จะกลับมาขาวเหมือนใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้เลย นี่ค่ะเราก็เกลี่ยจนทั่วแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วราดทับด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นยี่ห้อใดก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เทน้ำส้มสายชูเข้าไปแบบนี้เลย เขาก็จะทำปฏิกิริยากันนะคะ นี่ค่ะ เป็นฟองขึ้นมาแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่อ้อมจะเทให้ทั่วเลยนะคะ นี่เลยนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้อมจะทิ้งไว้10 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาขัดต่อกันนะคะ และตอนนี้ก็ครบ10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะใช้ฝอยขัดหม้อตัวนี้ค่ะทำการขัดเขียงของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขัดกันเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ สีดำๆก็ออกไปแบบง่ายดายเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูเลยนะคะ คราบดำๆที่เขียงค่ะ ก็จะหลุดออกไปอย่างง่ายดายและสูตรนี้นะคะ กลิ่นคาวของอาหารหรือว่ากลิ่นของเขียงนะคะ ก็จะหายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะขัดไปเรื่อยๆเลย ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นสีของไม้นะคะ นี่ค่ะ สีดำๆตัวนี้จะเป็นสีของไม้นะคะ นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะพี่อ้อมก็ขัดจนทั่วแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างด้วยน้ำสะอาดกันค่ะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะล้างออกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเขียงของเราก็ใสสะอาดเหมือนใหม่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปตากแดดค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เขียงแห้งกันนะคะ และตอนนี้เขียงของพี่อ้อมก็แห้งดีแล้วนะคะนี่ค่ะเขียงพี่อ้อมก็กลับมาขาวสะอาดเหมือนใหม่เลยนะคะ โดยเคล็ดลับที่ง่ายแสนง่ายใช้แค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้เขียงที่ใหม่แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ